ชีวิตเราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านผิดผ่านถูก ผ่านบุญผ่านบาปมามากมาย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยจะคิดไม่เคยจะ พิจารณาว่าชีวิตที่ผ่านมานั้น เราได้หรือเราเสีย เราได้ได้อะไรเราเสียเสียอะไร เราไม่เคยคำนวณกัน ขอเจริญพร คณะสัตยาญาติโยมทุกท่าน อาตมาภาพพระครูสุขุมศิลานุกิจ เจ้าคณะตำบลผางามเขต2ก็ ส่งท้ายปีเก่าเพื่อจะต้อนรับปีใหม่ในปีนี้ อาตมาภาพก็ จะอำนวยอวยพรให้คณะศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ที่ ผ่านชีวิตมาจน ใกล้จะสิ้นปีแล้ว ก็ขออำนวยอวยพรบุญกุศลทั้งหลาย ให้กับคุณโยม เพื่อจะ มีชีวิต เจริญรุ่งเรืองมีความสุข แล้วก็มีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของเราตลอดปี 2565 ต่อไป ชีวิตเราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านผิดผ่านถูก ผ่านบุญผ่านบาปมามากมาย แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยจะคิดไม่เคยจะ พิจารณาว่าชีวิตที่ผ่านมานั้น เราได้หรือเราเสีย เราได้ได้อะไรเราเสียเสียอะไร เราไม่เคยคำนวณกัน ก็พอมัวเพลิดเพลินสนุกสนานไปวันๆปีนี้อาตมาภาพก็นึกอยากจะ ให้เราระลึกถึงชีวิต ที่ผ่านมาแล้วก็จะต้องผ่านต่อไปอีก เราจะต้องเตรียมตัวยังไง พระพุทธเจ้าท่านสอนยังไงไว้ให้เราดำรงชีวิตเราในความเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย เราจะดำรงชีวิตให้มัน มีคุณมีค่ามีประโยชน์ได้ยังไง เรามีเวลาในโลกมนุษย์นี้ก็ไม่กี่หมื่นวัน นะ และบางท่านก็หมดไปแล้วบางท่านก็เหลือไม่กี่วัน ก็ยังประมาทกันอยู่ก็มีนะ เพราะฉะนั้นชีวิตเราเนี่ย ถ้าเราทำให้มันมีค่ามันก็มีค่าทำให้มันเสียค่าก็เสียค่า อันนี้มันขึ้นอยู่ที่เราที่พระพุทธเจ้าบอกอัตเหตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นแหละ แต่คนที่จะมาพึ่งตนเองได้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ต้องฝึกฝนตน ฝึก สร้างคุณงามความดีให้กับตน ฝึกความพร้อม ให้กับตน เราก็จะพึ่งตนได้แต่ถ้าเราไม่ฝึกฝนเราไม่สะสมบุญบารมีไว้ ไม่สะสมคุณงามความดีไว้ ต่อไปเราก็ไม่มีคุณงามความดีใช้เช่นเดียวกัน เราก็จะช่วยตัวเองไม่ได้ นะ พระเจ้าท่านใช้เวลาคำพูดในเวลาเนี่ยนะเวลาเนี่ยสำคัญขนาดไหน ท่านพูดเป็นภาษาบาลีไว้ว่า กาลกโส คำว่ากาลกโสเนี่ยแปลว่าผู้กินเวลา แปลเป็นภาษาไทยผู้กินเวลา กินได้ยังไงเวลา ไอ้ตัวเวลานั่นเองมันกินไม่ได้หรอก แต่เราสามารถจะสร้างคุณงามความดีได้ โดยการ เอาชีวิตของเราหรือเวลาของเรานี่เรามี นะเต็มที่แล้ว 30,000 วัน เต็มที่ละ 30,000 วันเนี่ยนะ ชีวิตเรา แล้วเราใช้วันเวลาเนี่ย วันหนึ่งคืนหนึ่ง24 ชั่วโมงเนี่ย เราสร้างความดีไว้บ้างหรือเปล่า เราสร้างคุณงามความดีไว้ให้กับชีวิตหรือเปล่า ตรงนี้แหละคนที่กินเวลาเนี่ยคือ กินเวลาเต็มที่เลยก็คือพระอรหันต์ ก็ลดหลั่นกันไปพระอรหันต์พระอนาคา สกิทาคาพระโสดา พวกนี้เป็นผู้กินเวลาเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะพระอรหันต์เนี่ยกินเวลาเต็ม 100% นะ เต็ม 100% แล้วก็ลดหลั่นลงมา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเรียกว่ากาลกโสก็คือผู้กินเวลาเนี่ยคือพระอรหันต์โดยเฉพาะเลย แต่ว่า เราก็สามารถจะกินได้ กินเหมือนกับ อาจจะไม่ได้เหมือนกับพระอริยเจ้า24 ชั่วโมง นะวันกับคืนผ่านไปเนี่ยเราสามารถจะ กินเวลาหรือ เราเปรียบเทียบว่าการกินเวลาเนี่ยแปลว่าการสร้างความดีนั่นเอง เพราะเวลาเนี่ยมันกินเราทุกวันนะ ถ้าเราไม่กินมัน ชีวิตเราทุกวันเนี่ยถูกเวลานั้นกินเราทุกวัน นะ วันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยเราหมดไปนะชีวิตเราเนี่ยนะ สังขารจิตใจเราก็ถูกเวลาการเวลาเนี่ยกินไปทุกวัน ถ้าเราไม่กินเวลาซะบ้าง เราก็จะสูญสิ้นเปล่าประโยชน์ เกิดมาในโลกมนุษย์ทั้งทีไม่ได้มีประโยชน์อะไรให้กับตัวเองเลยให้กับจิตวิญญาณตัวเองเลยให้กับโลกให้กับสังคมเขาเลย แบบนี้เป็นคนที่ ถูกเวลากิน เพราะนั้นปีต่อไปเนี่ยขอให้คุณโยมทุกท่าน นะให้กินเวลา เหมือนพระอรหันต์ที่ท่านกินกัน พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนั้น กาลกโสผู้กินเวลา การกินเวลาก็คือการใช้เวลาที่ของเรามีอยู่ อย่างเต็มที่ก็ 30,000 วันนี่แหละเราก็ใช้ทุกวัน ใช้ชีวิตของเราเนี่ยสร้างแต่คุณงามความดี นะ ความดีทางกายความดีทางใจสร้างไปเถอะ นะ เนี่ย เท่ากับเรากินเวลานั่นเอง มีประโยชน์ เราเกิดมาแล้วเนี่ยสร้างแต่ประโยชน์ให้กับโลกให้กับสังคม ให้กับชีวิตเรา นะ อย่าให้ชีวิต ที่มัน ไม่ได้ทำอะไรไว้มันจะมากินเรามาทำร้ายเราเสียเฉยๆทำให้เราเปล่าประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะอย่างนี้เขาบอกเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นมันประเสริฐเหลือเกินที่เขาบอกว่ามันประเสริฐเหลือเกิน นะ เกิดเป็นมนุษย์มาประเสริฐประเสริฐตรงไหนประเสริฐตรงที่เราได้กินเวลาถ้าเราไม่กินเวลาก็ไม่ประเสริฐอะไร นะไม่ประเสริฐอะไรเลยไร้ละสาระไร้ประโยชน์ เพราะนั้นเราจะต้อง สำเนียกเราจะต้องใส่ใจตัวเองให้มากขึ้น ในหลักพระพุทธเจ้าก็ให้เรามา ใช้ธรรมะ มาปฏิบัติธรรมเขาเรียกว่าอย่างนั้น มาปฏิบัติธรรมหรือเอาธรรมะมาใช้นั่นแหละนะก็เรียกว่าปฏิบัติธรรม ในหลักของพุทธศาสนาก็คือการเจริญ หรือ การปฏิบัติธรรมการพัฒนาตน การสร้างสิ่งดีงามให้กับตน นั่นแหละเรียกว่าคนที่ปฏิบัติธรรม โดยหลักของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เรียกปฏิบัติตามหลักของสติปัฏฐานสี่ นะสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม นี่เป็นหลักวิธีการพัฒนา พัฒนาอะไรก็พัฒนากายพัฒนาเวทนา พัฒนาจิตพัฒนาธรรมให้กับตนให้กับตัวเราเอง นะหรือพูดย่อๆเขาเรียกว่า เจริญไตรสิกขา พูดย่อๆพูดแบบภาษาชาวบ้าน ถ้าเราพูดว่าเจริญสติปัฏฐานสี่นะมันจะออกไปแง่ของ เป็นพระระดับพระปฏิบัติธรรม หรือผู้เจริญธรรมชั้นสูง แต่ถ้าในทั่วไปเลยทั้งฆราวาสทั้ง พระก็สามารถที่จะพัฒนาได้ก็คือพัฒนาศีลสมาธิปัญญา เนี่ยเรียกว่าไตรสิกขา สิกขาตัวนี้ก็แปลว่าศึกษา ศึกษาศีลศึกษาสมาธิศึกษาปัญญา ศึกษาแล้วก็เอาไปพัฒนาต่อเอาไปสร้างให้มันเกิดคุณเกิดค่าเกิดประโยชน์ให้แก่ ตนและสังคมไปด้วย แบบนี้ นะปีต่อไปเนี่ย ขอให้เราเป็นผู้กาลกโสเป็นผู้กินเวลาให้ได้ นะอย่าปล่อยให้เวลามันกินเรา นะขอให้ญาติโยมทุกท่าน ที่ ยังมีชีวิตอยู่ ตั้งอกตั้งใจสร้างแต่คุณงามความดีให้กับชีวิต เมื่อชีวิตเรามีคุณงามความดีแล้วชีวิตมันก็จะมีความสะดวกสบายมีความสุข เราก็จะไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน นะ เราก็จะสามารถเมื่อเรามีความสุขแล้วเราก็สามารถจะช่วยให้คนอื่นเขามีความสุขตามเราด้วย ทั้งพระ ทั้งโยมบาสกบาสิกานะพุทธบริษัททั้งสี่ เราสามารถที่จะช่วยกันได้ทำกันได้พัฒนากันได้ แล้วเราก็ช่วยเหลือโลกช่วยเหลือสังคมได้ต่อไปอนาคตนะก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลนี่แหละ จงดลบันดาลให้กับ ท่านทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่เหลือวิสัยของบุญกุศลไม่เหลือวิสัยของมนุษย์ทุกคนจะทำกันได้ ก็ขอให้ท่านทำสิ่งนั้นคิดสิ่งนั้นให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอันทุกประการเทอญขอเจริญพร